ช่วงนี้เราไปเริ่มต้นกันที่บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคือแว่วๆมาว่าวันนี้เนี่ยจะโน่นค่ะยาวไปจนถึงประมาณสัก ตีห้าครึ่ง อ่ะ
เออ
ตีห้าครึ่งของเช้าวันพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่ใช่แค่สสผู้ทรงเกียรติที่ต้องสู้ชีวิตนะคะ นักข่าวของเราด้วยค่ะ <laughs>
ถูกค่ะเอาไปดูคนแรกกันก่อนนะคะวันนี้ที่ลุกขึ้นมานะคะสำหรับเรื่องของการที่จะนี่ซักฟอกวันแรกก็คือท่านนี้นะคะก็คือทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านเริ่มเปิดญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะเป็นเรื่องที่พุ่งไปถึงตัวของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเลยนะคะโดยบอกว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2566 ประชาชนเนี่ยเดินเข้าคูหาเลือกตั้งด้วยความหวังแล้วก็เชื่อมั่นว่าพอกันได้แล้วกับ 9 ปีที่สูญเสียไปแต่ถ้าหากว่าใครนอนหลับตั้งแต่หลังการเลือกตั้งแล้วตื่นขึ้นมาวันนี้แหมใช้คำนี้เลยนะก็คงได้แต่แปลกใจว่าทำไมทุกอย่างมันยังคงเหมือนเดิมไม่ได้ต่างอะไรกับรัฐบาลจากคณะรัฐประหารก่อนหน้านี้นะคะซึ่งรัฐบาลชุดนี้เริ่มต้นดำรงอยู่และเดินหน้าเพื่อให้เกิดดีลแลกประเทศค่ะนี่เป็นเหมือนกับวลีที่เขาเอามาใช้ในการที่จะ เปิดญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะว่าไอ้คำว่าดีลแลกประเทศเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอาประเทศเราไปแลกกับประเทศไหนนะแต่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของคนในตระกูลชินวัตรเป็นแกนกลางผลประโยชน์ของกลุ่มทุนใกล้ชิดแล้วก็เครือข่ายการเมืองเป็นแกนรองส่วนประเทศและประชาชนรอไปก่อนค่ะใกล้วันเลือกตั้งค่อยมาปรับบทละครกันอีกทีและจากพฤติกรรมตั้งแต่ที่สมัยนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งมาถึงสมัยนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลเพื่อไทยยอมเป็นนั่งร้านให้กลุ่มอำนาจเดิมเพื่อกลับสู่อำนาจแต่เวลาพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริงรัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้เป็นนั่งร้านให้ใครเพราะได้หลอมรวมเป็นพวกเดียวกันหมดแล้วเล่นเกมเดียวกันมาตั้งแต่แรกเรื่องไหนที่เดินหน้ารวดเร็วผิดปกติไม่สนคำทักท้วงนั่นคือเรื่องที่มีการดีลผลประโยชน์ลงตัวนะคะอย่างเช่นเรื่องของ Entertainment Complex จำได้กันอยู่ได้ไหม มีการพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้มันกลายเป็นวาระเร่งด่วนมันถูกให้ความสำคัญเหนือการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเหนือการแก้ปัญหาเรื่องของชาวนาและการพัฒนาเรื่องของการศึกษาของเยาวชนด้วยค่ะทีนี้นะคะคุณเท้งเองก็ยังมีการยกตัวอย่างแบบนี้ว่าวันที่
ค่ะ
20 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณจำได้ไหม สื่อมวลชนน่ะไปถามนายกว่าคิดอย่างไรเมื่อฝ่ายค้านใช้ชื่อการอภิปรายในครั้งนี้ว่าดีลแลกประเทศเนี่ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศวันนั้นนะคะนายกก็ถามสื่อมวลชนกลับมาว่า ตระกูลชินวัตรได้อะไรอ่ะสื่อมวลชนก็อธิบายต่อว่าได้คุณทักษิณกลับบ้านนายกก็ตอบอีกนะคะบอกว่าได้คุณพ่อกลับบ้านมาอ๋อก็คงเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไป คุณเท้งบอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนายกก็ยอมรับว่าดีลการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันเริ่มต้นมาจากการพาคุณทักษิณกลับบ้านจริงๆแต่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นซึ่งดีลแลกประเทศครั้งนี้นะคะมีคนได้ประโยชน์ไม่ถึง 1% ค่ะแม้จะต้องทำลายล้างระบบนิติรัฐนิติธรรมหรือกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศ ถึงกับยอมทำให้ประเทศไทยถูกแช่แข็งเศรษฐกิจล้าหลังทิ้งเศษซากปรักหักพังไว้ให้คนอื่นๆในประเทศถึง 99% ไปฟังช่วงนี้กันค่ะ
ทำไมคนไทยจึงไม่มีโอกาสที่จะได้รัฐบาลที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่ ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขา ทำไมคนไทยถึงยังไม่มีโอกาส ที่จะมีผู้นำที่มีคุณสมบัติเพียงพอในการหาทางออกให้กับประเทศ ทั้งๆที่การเลือกตั้งในปี 2566 ที่ผ่านมา ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ลงมติกันแล้วว่าอยากได้การเปลี่ยนแปลง คำตอบที่อธิบายทุกอย่างได้ชัดครับ เพราะรัฐบาลชุดนี้ เริ่มต้นดำรงอยู่ และเดินหน้าต่อ เพื่อให้เกิดดีลแลกประเทศ ซึ่งผลประโยชน์ของคนตระกูลชินวัตรและครอบครัว ยึดเป็นแกนกลาง และมีผลประโยชน์ของกลุ่มทุนใกล้ชิด และเครือข่ายการเมืองเป็นแกนรอง ส่วนประเทศและประชาชนนั้นต้องรอออกไปก่อน เดี๋ยวใกล้วันเลือกตั้ง พวกเราค่อยมาปรับบทละครกันอีกทีใช่ไหมครับ
นี่คือท่านแรกเลยนะ
เป็นไงบ้างคะ ฟังแล้วให้คะแนนเท่าไหร่เพราะมีคนออกมาให้คะแนนแล้วนะ เต็ม10เนี่ยได้เท่าไหร่ยังไงนะคุณผู้ชมลองทดไว้ในใจ
เดี๋ยวมาบอกกัน ใช่
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่หลายคนเฝ้ารอเลยนะคะสำหรับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะถึงเวลาที่ท่านจะได้อภิปรายนะคะเรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาจากคอการเมืองค่ะ ก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลุกขึ้นอภิปรายมีนายก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นสอบถามนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาว่าท่านคนนี้มีความเหมาะสมจะทำหน้าที่อภิปรายวันนี้หรือไม่ท่านคนนี้ก็คือท่านประวิตรนะคะ
ค่ะ
เพราะตั้งแต่ร่วมประชุมสภามาหลายเดือนไม่เคยเห็นท่านผู้นี้มาร่วมประชุมเลยเรียกว่าลุกขึ้นท้วงตั้งแต่ยังไม่เริ่มอภิปืรายเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายท่านประธานสภาอาจารย์วันนอร์ก็ให้อภิปรายเช่นเดิม
อ ม ค่ะ
พลเอกประวิตรค่ะเริ่มอภิปรายด้วยน้ำเสียงสั่นเป็นบางช่วงนะคะ
ค่ะ
บอกว่าประชาชนเดือดร้อนสาหัสปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไข ส่วนตัวพยายามเอาใจช่วยนายกเพราะเห็นว่าเคยบริหารงานธุรกิจมาก่อนแต่ปรากฏว่าไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นได้การตัดงบประมาณนับแสนล้านที่ควรอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจแต่นำเงินก้อนนี้ไปแจกเงินหมื่นแล้วก็มีการเตือนว่าไม่ได้ผลควรกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการอื่นๆแทนค่ะ
อืม
และที่น่าเสียใจก็คือเรื่องลูกเรือคนไทยที่นายกรับปากว่าจะนำกลับมาแต่ผ่านมาแล้ว4 เดือนยังไม่ได้กลับ ส่วนตัวเห็นใจนายกต้องมาตัดสินใจเรื่องที่ไม่มีประสบการณ์ ประเทศชาติไม่ใช่เวทีที่จะให้มือสมัครเล่นมาซ้อมได้ ที่สำคัญนายกขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ก็คือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เพราะทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหลีกเลี่ยงภาษี เรื่องการถือหุ้นบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งที่รู้ว่าเป็นที่ดินธรณีสงฆ์
อืม
อัดแบบเน้นๆเลย
ใช
นะคะ
่
คราวนี้ช่วงท้ายๆค่ะพลเอกประวิตรระบุแบบนี้ค่ะบอกว่า ตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่งเท่ากับตอนหนุ่มๆ จึงใช้ใจในการบันดาลแรงในการบริหารราชการแผ่นดินสำเร็จมาหลายอย่าง ส่วนนายกเป็นคนหนุ่มสาวแข็งแรง เชื่อว่าท่านจะบริหารประเทศด้วยสติปัญญา มีความอ่อนน้อมแต่หนักแน่นในหลักการ ยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ซึ่งหลังจากนั้นท่านนายกแพทองธารชี้แจงสั้นๆว่าอะไรเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรง ผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญา มีความอ่อนน้อม แต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเอง ครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับ
ขอบคุณ ไม่ต้องตบมือครับ
สำหรับสมาชิก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
อืม สั้นๆ
ค่ะ
สั้นๆแต่แอบคุ้นๆไหม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเหมือนเคยได้ยินประโยคนี้ที่ไหนนะ
แอบคุ้นๆไหม อืม
จริงๆก็เป็นคำพูดที่พลเอกประวิตรเคยพูดไว้นะ
ค่ะ
แต่ย้อนไปจุดไหนอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ทบทวนความจำกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคือคำตอบของนายกแพทองธารในการอภิปรายโต้ตอบอะค่ะคล้ายๆกับพลเอกประวิตรชี้แจงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์ปี64 วันนั้นพลเอกประวิตรชี้แจงประเด็นการรับของกำนันเกิน
ค่ะ อืม
3,000 บาทและประเด็นล้มเหลวการบริหารราชการแผ่นดินแบบสั้นๆว่าสิ่งที่ท่านพูดมาไม่เป็นความจริงเลย
ค่ะ
นี่เราทำกราฟิกให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ
เป็นกราฟิกที่รวบรวมเอาเรื่องของท่านพลเอกประวิตรนี่แหละค่ะถึงเรื่องของการอภิปรายว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการอภิปรายครั้งแรกในฐานะฝ่ายค้านนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายรัฐบาลมาตลอดเลยทีนี้ถ้าหากว่าย้อนบทบาทการอภิปรายในสภากันหน่อยก็แล้วกันนะคะนี่ค่ะทีมงานของเราก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาว่าตั้งแต่ช่วงปี
ค่ะ
2564 ถึง 2568 เนี่ยมีอยู่แค่ 3 ครั้งใหญ่ๆนะในเรื่องของการที่ท่านจะลุกขึ้นมาเหมือนกับตอบคำถามในสภาแบบนี้นะคะ 20 กรกฎาคมนะคะ 20 กรกฎาคม 2565 ท่านลุกขึ้นอภิปรายชี้แจงกรณีนาฬิกาหรูยืมเพื่อน บอกว่าก็ผมมีเพื่อนดีๆอ่ะ เพื่อนที่ดีก็มีอะไรก็ให้ยืมกันได้นะคะแล้วก็มีการชี้แจงเรื่องของรัฐประหารด้วยเมื่อปี 2557 ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องและตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยนะคะทางด้านของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมท่านก็บอกว่าเอานี่ครับคนปฏิวัติอยู่นี่ครับท่านนายกครับคนเดียวเลยครับซึ่งนั่นก็เลยทำให้เป็นวาทะเด็ดของปี
ค่ะ
2565 นะน่าจะยังจำกันได้เนี่ยท่านนั่งอยู่ข้างๆแล้วท่านก็แหมอยู่นี่อยู่นี่คนนี้รัฐประหารอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็หลังจากการเลือกตั้งเมื่อปี
ค่ะ
2566 จนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะ ท่านไม่ได้อภิปรายในสภาอีกเลยนะ บางครั้งท่านก็มาเซ็นชื่อแล้วท่านก็กลับไป
ค่ะ
มีเพียงวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ในการประชุมสภาให้ความเห็นชอบเรื่องของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีวันนั้นท่านมานะแล้วก็มาเหลือนขานลงคะแนนไม่เห็นชอบ
ค่ะ
ไม่เห็นชอบครับไม่เห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ทีเนี้ยในเรื่องของประเด็นวันนี้ก่อนนะคะที่ท่านบิ๊กป้อมเนี่ยมีการอภิปรายที่ท่านนายกบอกว่าโอ้เท่ากับที่ดิฉันดูเวลาแล้วเนี่ยท่านอภิปรายไป10นาที
ค่ะ
เหมือนที่น้องบีบอกว่าเป็น10นาทีคุณภาพเลยเพราะว่า
10 นาทีประวัติศาสตร์
ถูกต้องเป็น10นาทีประวัติศาสตร์เป็น10นาทีคุณภาพก็สอบถามจากพี่ๆโต๊ะการเมืองเหมือนกันค่ะว่า
ค่ะ
เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นท่านบิ๊กป้อมเนี่ยเหมือนกับอภิปรายยาวๆแบบนี้นะคะพี่ๆให้คะแนนกันเท่าไหร่คุณผู้ชมให้คะแนนเท่าไหร่พี่ๆทางฝั่งโต๊ะการเมืองก็บอกว่าคือถ้ามองในมุมของด้วยอายุท่านแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะท่านทำได้ขนาดนี้ตามสคริปต์ก็ต้องยอมรับแหละว่าท่านอ่านตามสคริปต์เพราะว่ามีคนเขียนให้ท่านนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ท่านทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเต็มที่ของท่านแล้ว
ก็ตอมยอมรับว่าอาจจะมีเสียงสั่นๆบ้างด้วยอายุของท่านนะคะ
ใช่ค่ะก็คือเต็มที่แล้วสำหรับการมาอภิปรายในครั้งนี้และถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ต้องพูดยาวขนาดนี้
ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะแต่เดี๋ยวบรรยากาศช่วงบ่ายเราก็มีเก็บตกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมเหมือนกันเพราะว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่
นะคะ ใช่ค่ะ ไม่เรียบร้อย
เลิกนะ
นู่นไงเขาบอก ตี 5:30 อ่ะรอไปเถอะ
แต่ดูเหมือนว่าตอนช่วงเช้าบรรยากาศจะราบรื่นกว่าตอนช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายเหมือนเริ่มมีแบบความดุเดือดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนแรงใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปถึงช่วงบ่ายมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะคุณผู้ชมที่ท่านพลเอกประวิตรได้อธิบายไปเมื่อช่วงเช้าอภิปรายไปเมื่อช่วงเช้าก็คือเรื่องของการถือหุ้นบริษัทอัลพายนี่แหละค่ะนี่เลยค่ะล่าสุดมีเอกสารจากกรมที่ดินชี้แจงนะคะว่าการถือหุ้นบริษัทอัลพายเนี่ยนายกได้รับโอนหุ้นจากผู้ถือหุ้นเดิมก่อนเข้ามารับตำแหน่งและเป็นการโอนตามกระบวนการทางกฎหมายส่วนเรื่องของการเพิกถอนที่ดินให้กลับมาเป็นธรณีสงฆ์หลังจากนายกเข้ารับตำแหน่งก็ไม่ได้มีการสั่งการที่เป็นลักษณะของการแทรกแซงหรือว่าชะลอการเพิกถอนที่ดินตรงนี้แสดงให้เห็นว่าการดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบค่ะ
ค่ะ เรารวบตึงประเด็นที่มีการอภิปรายในช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะจะมีการร้อนแรงขึ้นเพราะว่าคุณ
คุณวิโรจน์เหรอ
คุณวิโรจน์
กีกี้กีกี้
มีคำว่ากีกี้มาด้วยหลายคนสงสัยมันมาจากไหนยังไงนะมีศัพท์ใหม่ๆมาให้ได้แปลกใจกันตลอดเลยนะคะเดี๋ยวได้มา
อืม ค่ะ
ไล่เลียงเรื่องนี้กันนะคุณผู้ชมรอก่อนนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ